สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2557 ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เสี่ยงเปิดสถานะซื้อระยะสั้นเมื่อราคาลงมายังโซนทองบาทละ 18,700 หรือ 1,198 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หากหลุดจำเป็นต้องถอยจุดซื้อมายังบริเวณทองบาทละ 18,400 หรือ 1,180 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาผ่าน breakout แนวต้านที่ทองบาทละ 18,200 หรือ 1,165 ดอลลาร์ต่อออนซ์มาได้ ด้วยแรง short covering และแรง follow buy จนทะลุผ่านแนวต้านที่ทองบาทละ 18,700 หรือ 1,200 ดอลลาร์ต่อออนซ์ขึ้นมาได้ เบื้องต้นคาดจะมีแรงขายทำกำไรที่แนวต้านหลักที่ทองบาทละ 19,000 หรือ 1,220 ดอลลาร์ต่อออนซ์เบื้องต้นประเมินแนวรับระยะสั้นที่ทองบาทละ 18,700 หรือ 1,198 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และแนวรับสำคัญที่ทองบาทละ 18,400 หรือ 1,180 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำปรับตัวลงไปถึงทองบาทละ 17,800 หรือ 1,143 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หลังจากสวิสได้ปฏิเสธข้อเสนอเพิ่มทองคำสำรองของธนาคารกลาง ก่อนที่จะเดียดตัวขึ้นไปปิดบวกไป 43 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนื่องจากราคาน้ำมันที่ได้ปรับตัวขึ้นกว่า 5% ภายในวัน หลังจากเกิดความกังวลว่าปริมาณการผลิตน้ำมันในสหรัฐอาจลดลง ราคาทองคำกับราคาน้ำมันมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างมาก อีกทั้ง Moody's Investors Service ได้ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือหนี้ของรัฐบาลญี่ปุ่นลง 1 ขั้น สู่ระดับ A1 จาก AA3 เนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความสามารถของญี่ปุ่นในการฟื้นฟูสถานะการคลัง อย่างไรก็ตามนักลงทุนอาจต้องระวังแรงขายทำกำไรออกมาเป็นระยะ เนื่องจากตลาดยังคงรอคอยตัวเลขในตลาดแรงงานสหรัฐ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ มี 3 รายการ 1 เวลา 5 โมงเย็น มีดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนตุลาคมยุโรป 2 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง มีแถลงประธานเฟด และ 3 เวลา 4 ทุ่ม มีข้อมูลการใช้จ่ายด้านการก่อสร้างเดือนตุลาคมสหรัฐ และยังติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ